สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้จูนอัดไป แต่ไม่รู้เป็นอะไรค่ะทุกคนมีปัญหาอะไรไม่แน่ใจ มันไม่ save ให้จูนทุกคน จูนก็เพิ่งจะกินเสร็จไป แต่จูนอัดแค่สิบนาทีดูสิคะปลาค่ะ แล้วก็ปลาร้าสับปลาร้าตอนไม่ใช่ปลาร้าสับข้าวเหนียว คือจูนอยากจะลองใช้เอ่อฟิลเตอร์ใน TikTok ค่ะทุกคนค่ะ กินอิ่มแล้วอะค่ะ เหลืออยู่นิดเดียวทำไม่เป็นอยากจะลองทำค่ะ ทุกคน จูนพูดว่า เมื่อห้าวันที่แล้วเนาะแหวนแต่งงานของแฟนจูนนะคะมันร่วงหายไปไหนไม่รู้ ของจูนก็ปีเสีย จูนซื้อมาสิบกว่าปีนะคะ ไม่ใช่ปีเสียที่ได้ข่าวกันนะคะของจูนของแท้ค่ะ <laughs> ดูสิคะของจูนก็หายของแฟนของสามีก็หาย หายมูลค่ามากกว่าจูนของจูนอีก แต่จูนได้สั่ง เอ่อส่งไม่เสร็จไปหาเพื่อนจูนที่เขามีร้านเพชรนะคะ ให้ทำแบบอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ให้รอจังหวะก่อน เพราะว่าช่วงเนี้ย ค่าเงินมันมันแข็งเนาะสามสิบหกบาทหน่อยๆต่อยูโรทุกคนค่ะ จะให้เพื่อนทำสเปคเดิมหมดทุกอย่าง เพราะเขามีบล็อกมีอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างโคตรเสียดายเลยทุกคน มันหลวมแล้วมันก็สามีบอกว่า ไม่รู้มันหล่นตรงไหนอะไรยังไง จูนก็ไม่รู้เสียดายถ้าบ้านเราเราก็เรียกว่าฟาดเคราะห์นะทุกคนเนาะของจูนก็ฟาดเคราะห์ไปแล้ว ตอนนี้เขาไม่อยู่ค่ะ ไปทำงานเยอรมัน เที่ยงคืนจะยี่สิบนาที อืมเที่ยงคืนยี่สิบไม่ใช่จะยี่สิบละตอนแรกว่าจะตำส้มตำค่ะ แต่จูนน่ะ กินตอนเที่ยงกับเพื่อนไปแล้ว เพราะจูนเพิ่งได้ผักที่จูนซื้อใหม่วันนี้ค่ะ แล้วเพื่อนก็ซื้อด้วยกัน ให้เขามาส่งที่เดียวที่บ้านจูนค่ะ เขาก็เลยมารับ จูนก็เลยชวนเพื่อนกินข้าว ว่าจะตำกินอีกแล้วอัดคลิป ก็ขี้เกียจแล้ว ก็เลยกินของที่เหลือวันนี้ค่ะ ที่ที่ให้เพื่อนกินไปค่ะ มีปลาหมึกเสียดายทุกคนค่ะ ครั้งแรกในการอัดคลิปอย่างนี้ที่ที่ที่ใช้ไอเนี้ยค่ะ ลง TikTok จุนอัดไปจะสิบจะสิบวินาทีสิบจะสิบนาทีอ่ะ จูนกด แต่ไม่ได้ อะไรเนี่ย <laughs> เพราะจูนคิดว่า จูนเห็นแต่คนเขาใช้ฟิลเตอร์เนาะในการอัดกินอย่างเงี้ย จูนอยากจะลองดูทุกคน เป็นครั้งที่สองแล้วที่จูนทำล้มเหลว ครั้งแรกจูนลองอัดแล้วค่ะ พอจูนจะกด save ตรงเนี้ย มันไม่รู้เป็นอะไร ไม่ได้ค่ะ หายไปเลย แล้วเมื่อกี้อีกค่ะ เสียอารมณ์มากเลยทุกคน คอยดูนะนี่ว่าจะจะได้หรือเปล่า แต่จูนจะไม่อัดนานถึงสิบนาทีหรอก จูนอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง คืออยากจะรู้ว่าเวลาเราเราเราใช้ฟิลเตอร์อย่างเงี้ย แล้วเราเข้าออกน่ะ เวลาเราอัดของเราน่ะ มันจะเป็นขยับขยับเป็น movement ไหมประมาณนี้ค่ะ เพราะเราดูของคนอื่น อย่างดูของคนจีนหรือของคนไทยบางคนที่เขาใช้ฟิลเตอร์ค่ะ เวลาเขาเอาเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะเป็น move move อย่างเงี้ย จูนก็เลยอยากจะลอง <laughs> ผู้เฒ่าอยากลองของ <laughs> อยากลองของในเทคโนโลยี ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทุกคน วันนี้ลมแรง แต่ไม่ร้อน เออ <laughs> วันนี้ลมแรงแต่ไม่ร้อน วันนี้ลมแรง แต่ไม่หนาว แต่ลมแรงจริงๆ พอเพื่อนจูนกลับไปแล้ว จูนก็ออกไปในเมืองเดินเข้าไปค่ะ คนออกมาวิ่งเยอะ คนออกมาเดินเยอะ ไม่มีแดด แต่อากาศอุ่น จูนไปซื้อผักเพิ่มบางชนิดที่ร้านแขกปากีค่ะ แล้วก็ไปซื้อข้าวเหนียว นั่นแหละค่ะทุกคน พูดถึงเรื่องแหวนก่อน แหวนแต่งของสามีจูนอะมันหลวม ตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว ของจูนก็หลวมนะคะ แต่จูนไม่ไม่ทำให้เวลาจูนทำอะไรเงี้ยมือจูนตรงนี้จูนจะค่อยๆ save เข้าไว้อย่างเงี้ยค่ะ กลับไทยก่อนค่ะ ค่อยไปตัดออก ของเขาหลวมเวลาล้วงอย่างงู้นอย่างนี้เนาะผู้ชายเนาะแล้วก็อาจจะพาลูกไปเล่นหรืออะไรประมาณเนี้ยเพราะ activity เขาเยอะเขาอาจจะไม่รู้ตัว ไปถึงไอ้ที่ทำงาน สมเสร็จหาจูนว่าแหวนหาย ตายโทรเออโทรมาหาจูน ว่าแหวนหาย จูนก็พลิกแผ่นดินหาค่ะพลิกบ้านเลยหาเลย โซฟอกโซฟาเตียง เตียงก็รื้อออกมา ไม่มีสิทธิ์แล้วค่ะ ต้องทำใหม่ ฟาดเคราะห์ทุกคน ข้าวเหนียวติดมือข้าวเหนียวก็เหลือจากของวันนี้ค่ะ ที่ทำให้เพื่อนกินเพราะวันนี้จูนไม่ได้ตั้งใจจะกินข้าวเหนียวนะคะทุกคน <laughs> จูนตั้งใจจะกินส้มตำเล็บมือนางค่ะ แต่เพื่อนมาก็เลยชวนเพื่อนกินข้าวเพราะเพื่อนจะมาเอาของก็เลยชวนเพื่อนกินข้าวพอชวนเพื่อนกินข้าวก็ต้องมีข้าวให้เพื่อนกินค่ะเพราะเพื่อนชอบกินข้าว <laughs> ถ้ากินขนมจีนกับกับส้มตำมันไม่ไม่อยู่ท้องอะค่ะเพื่อนจูนอะแต่ถ้ากินน้ำยาขนมจีนอย่างนั้นโอเคค่ะแต่ถ้ากินส้มตำแล้วมีแต่ขนมจีนอย่างเดียวนางไม่อยู่ท้องจูนก็เลยต้องนึ่งข้าวเหนียว <laughs> ต้อนรับนางกับพวกปลาทอดอะค่ะปลาหมึก นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะลองดูนะคะว่าจูนจะทำได้ไหมค่ะงั้นจูนขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้เป็นคลิปลองค่ะบ๊ายบายค่ะ